อ่ะเรารีบเรารีบเปลี่ยน feel เปลี่ยน mood กันไปนะคะ
เออ ครับ
มากันที่นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างอีจุนกันบ้างห่างหายจากการแสดงภาพยนตร์แสดงซีรีส์มานานถึง
อืม
สาม ปี ล่าสุดมีข่าวดีค่ะ เห็นแว่วๆมาว่าจะกลับมารับเล่นซีรีส์อีกครั้งแล้วค่ะ
ครับ
ข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าถือเป็นข่าวดีเลยสำหรับนักแสดงหนุ่มอีจุนค่ะ เนื่องจากว่ามีข่าวออกมานะคะว่าเขาจะกลับมาร่วมแสดงในทีวีซีรีส์เป็นเรื่องแรกในรอบ สาม ปี โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มีชื่อว่า Mare Tranquillitatis ค่ะ โดยในตอนนี้นะคะนักแสดงหนุ่มชื่อดังชาวเกาหลีก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาบท ซึ่งทางตัวแทนของอีจุนก็เผยค่ะว่าเขาจะร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้แน่ๆ แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้นะครับได้รับความสนใจตั้งแต่นักแสดงหนุ่มซูเปอร์สตาร์อย่างจองอูซองนะครับ ได้ตอบรับมาเป็นนักแสดงนำในซีรีส์นะฮะนอกจากนั้นนะครับเขาเองเนี่ยยังรับหน้าที่อำนวยการสร้างซีรีส์ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับคือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะบอกเล่าเรื่องราวในอนาคตเมื่อโลกทั้งใบเนี่ย กลายเป็นทะเลทราย
อืม
นะครับแล้วก็มีการส่งทีมเอานักนักบินอวกาศนะคุณไปที่ที่ไปยังดวงจันทร์เนี่ยนะครับไปหาสารบางอย่างนะครับที่จะสามารถพลิกชะตากรรมของมนุษย์โลกได้
ค่ะ
โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เบนาเบดูนานะครับก็ได้รับมอบนะครับการแสดงเอาไว้ ในในบทของหนึ่งในในทีมนักบินอวกาศนี่แหละคุณจำได้ไหมเขาเล่นเรื่องอะไร
ค่ะ อุ๊ยจำได้เล่นเรื่อง Kingdom
เรื่องอะไร ใช่แล
นี่ไงรู้ปนี้เลยเนี่ยนี่
ว นี่แหละฮะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ นี่
อืม ทีมนักแสดงต้องบอกว่าคัดมาอย่างดีคุณภาพนี่สุดยอดมาก
ครับ
เดี๋ยวรอดูกันนะคะ พล็อตก็น่าสนใจดี
ครับ
เป็นเกี่ยวกับนอกโลกแล้วจะเป็นยังไงถ้าโลกจู่ๆกลายเป็นทะเลทรายขึ้นมา
ใช่
เดี๋ยวรอติดตาม
คือมันต้อง มันต้องถึงอะ
อืมใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ production ต่างๆบทภาพยนตร์การแสดงแสดงเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ผมว่าเกาหลีก็ทำได้
ซึ่ง ใช่ส่วนใหญ่แล้วอะไม่ค่อยเห็นซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับอย่างนี้เนาะ
ฮะ ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นหนัง สอง ชั่วโมงจบขมวดเอาเร็วๆ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องรอดู
ถูก ถูกถูกนะครับ
ค่ะ